กูไม่เคยทำไม่ได้แปลว่ากูทำไม่ได้
เริ่มต้นแบบนี้มากูค่อยๆปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้นู่นนี่นั่นเอาคนนู้นมารวมดิเอาอันนี้มารวมดิเอาความคิดตัวเองใส่ลงไปอย่างนี้ไม่มีทางกลับมารอแน่นอนครับ Welcome to Prephim Channel
Welcome to พี พิม Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบูมกับบ่องใน recap เพลงโฟกามาลู
โฟกันมารอครับของ OGANIC นะครับผมทุกคน
ออร์แกนิก
ฟาร์ม
เอ้ยอ่ะให้กินคำหนึ่งสงสารเมื่อกี้จะยื่นมาแล้วกดเปิดคลิปก่อนอ๋อน่าสงสารนะโอ้
ว้าวหิวอ่ะ
อันอันนี้ไม่ได้ review นะคะอันนี้ซื้อมากินเองนะไม่ได้ review นะอันนี้ก็เหมือนแบบโปรโมทสตูตัวเองเป็นในตัวอีกทีนึงอะเนาะ
จริง เราชอบความแบบว่า flow เขาแบบดืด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 เนี่ยเขามีเมโลดี้ปลายๆด้วยแล้วก็แต่ข้างในแบบรัวๆอืม
อ่า อันนี้เขา rap บน beat trap เนาะมาเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะทุกคนคอกูไม่แพงแพงแพงอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบใส่อะไรที่แพงๆลองเอาไปเช็ค
ก็อาจจะใช่
วี วี เอส ก็คือ วี วี เอส คือเป็นแบบ
ที่เธอบอกแหละที่ห้อยอยู่ที่คอไปเช็ค วี วี เอส
น้ำดีไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ไฟก็ไม่เห็นจะแดงแดงแดงใช่เพราะไฟสีเขียวไงอันนี้มั่วนะไม่รู้จริงหรือเปล่า
เออ ก็น่าจะอย่างนั้นปะ
มีเพียงอย่างเดียวที่มันชัดคือกูนับมันแต่แบงแบงแบงโอ้อยากได้
มีเพียงอย่างเดียวที่มันชัดคือคุณนะมันจะแบงแบงแบงเขาแรปอย่างเงี้ยเราชอบมันแบบยึกยึกอยู่ข้างในอ่ะ
เออ โฟกามารอ give a fuck not afraid ถ้าไม่แรงแรงแรง
โฟมารอโฟปลอมๆเนี่ยก็คือยอมแพ้ไป not affect ถ้าไม่แรงแรงแรงก็คืออย่ามาอวดถ้าแบบไม่เจ๋งจริงอ่ะไม่แรงพอ
เราอยากอวดบ้างอะเราอยากแบบว่าสิ่งที่มาชัดเจนคือกูนับแต่แบงแบงแบงชอบท่อนนี้จริงๆเลยเว้ย
อย่าให้กูมีนะกูจะเฟกให้ดู
หนูแค้นนะแค้นอะไรแค้นตัวเองเหรอหรืออะไร
ใช่กดดันตัวเองกดดันตัวเอง
เกิดดันตัวเองอ๋อและตามแต่ใจพุ่งมาในบางกอกอ่ะก็
Yes.
เขาอยู่ไหนนะสมุทรสาครป่ะบ้านแพ้วอะไรสักอย่างคือเขา
อยู่ต่างจังหวัดเหรออ๋อ
rap จนแบบมา rap ในบางกอกในกรุงเทพ
และกูไม่ใช่คนปัญญาอ่อน feeling กูคิวพวกกะลา racist แม่งน่าเวทนา racist แม่งมากแม่ง
แปลว่าอะไรครับ
racist นี่แปลว่าอ่าพวกเหยียดผิวอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ย feeling กูแบบฆ่าพวกแบบว่ากะโหลกกะลาทั้งหมดพวกที่เหยียดผิวเนี่ยหูมึงนี่แบบเหยียดคนอื่นอะน่าเวทนาว่ะเหมือนชีวิตมึงไม่ได้มีความสุขอะถึงไปเหยียดคนอื่นเขาอะ
น่าสมเพชน่าสมเพชสมเพชเวทนา
เออ และกูพร้อมที่ flex business da sex
ก็คือกูพร้อมจะเฟกก็พร้อมจะอวดส่วนพวกผู้หญิงอะอยากจะมีเซ็กกับกูต้องการมีเซ็กกับกู
swag แบบที่ lit และก็เด็ด
swag มันก็คือแต่งตัวแบบ swag แบบเท่ๆแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
แบบที่ลิดแล้วก็เด็ดก็ลิดมันสุด
อ่าอ่า trap on the floor ให้มึงนั่งมองบน floor กูเออ
บนพื้นเนี่ยแหละบนฟอร์น่าจะหมายถึงแบบว่าบนเวทีอะไรเงี้ยพื้นเวที
บนเวที
Yes.
กูไม่เคยทำมึงยังไม่เห็นและก็นะเท่าที่กูรู้มึงอาจคิดแหละว่ากูอ่ะคงทำไม่เป็นกูไม่ทำไม่ใช่หมายถึงว่าแบบกูทำไม่เป็นกูไม่เคยทำไม่ได้แปลว่ากูทำไม่ได้มึงก็เคยยังไม่เคยเห็นน่ะ feeling hit that bomb with pack low yeah
รู้สึกเหมือนดูดบ้องวีดก็ก็คือเนื้อนั่นแหละมาทั้งแพ็คเอามาโลอะไรเงี้ย
และกูมีชีวิตเพื่อเพลงหน้าน้ำแม่กลองแม่งจะต้องซีดแน่นอน
โอ้โหชอบพันนี้นะ
นั่นนะเออเนาะหน้าน้ำ
แม่กองแน่นอน
no กูไม่เคยโดบโคเคนอ่ะก็คือเขาบอกว่าเขาไม่เคยเสพเคนเดินทางมานี่ดิตอนกูพีอยู่มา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 กูพีอยู่นะ
ไม่เคยเสพโคเคน พี่
และก็ไม่ต้องเสือกจะเดินเข้ามาโวยทำเป็นชี้ผิดชี้ถูกว่าอันไหนดีไม่ดีคือ
เราคิดว่าเขาไม่น่าจะหมายถึงแค่เรื่องพีนะ
อ่า
เราคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงแบบทุกเรื่องชีวิตกูอ่ะมึงไม่ต้องมาบอกหรอกว่าอันไหนกูผิดกูถูกกูรู้อยู่แล้ว
ทุกเรื่อง อ่า มึงไม่ต้องทำมาเป็นโมกูโตด้วยตัวเอง do you know นึกถึงเนี่ย do do you know what I mean เลย
You know what I mean <laughs>
you know ใครจะยังไงกูไม่ฟังก็ตาโกสิ่งที่กูทำมันได้รับมาแต่แบงค์
อืม ก็คือกูทำแต่เงินน่ะกูทำแต่เรื่องที่ได้เงิน
Rack on rack sure not come back yeah yeah
Rack on rack ก็เงินซ้อนเงิน
อย่าได้คิดที่จะดิสกูคือกูกับมึงคนละเลเวล
คนละระดับกัน
โอ้ my Buddha กูลอยอย่างกับไต้ฝุ่นพระเจ้า
พระเจ้าก็ลอยไปแรงมากแบบหมุนไปเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า เออ มึงมันจมไปในหนองเจอกู flow ไม่ต้องร้องระวังเมียมึงจะท้องงงไปเลยดิไอโนอันนี้ไอ้ท่อนนี้กวนนะ
รอบนี้เขาก็มาด่าเลยด่าพวกแบบ hater ด่าคนที่มาว่าเขาอะไรเงี้ยเนาะแล้วเขาก็โชว์
เออ
flow แบบโชว์ flow รัวๆแบบยาวๆอะไรเงี้ยตื้อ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 
Yes. What do you want เงินกูมีพร้อมมันยังไม่พอ yeah กู so fucking lit
What do you want มึงต้องการอะไรเงินกูอะมีพร้อมแล้วแต่ว่าก็ยังไม่พอกูยังอยากอยากจะทำอีกเพราะว่ากูเนี่ยแม่ง so fucking rich คือกูแม่งสุดมากแต่ง่ายๆคือกูจะหาเงินเพิ่มอีกเรื่อยๆถึงแม้ว่ากูจะมีพร้อมแล้วก็เหอะ
กูจะเอาเพชรพวกมึงมาคล้องแล้วเอาไปเช็คให้แดงใน
Yes.
วี วี เอส ไม่เอาพระ no กูไม่ต้องการเคล็ดจะเอาเพชรของพวกมึงเนี่ยมาเช็ค V วี วี เอส ดูว่าแบบ
ถ้าขึ้นแดงคือปลอมอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าอ่าประมาณนั้นแล้วเขาบอกว่า
เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง
เออเออใช่ก็อยู่
เออแต่เดาว่าสีแดงมันคงไม่ดีอ่ะ
ไม่เอาพระ no กูไม่ต้องการเคล็ดนี่หมายถึงว่า
เราว่าน่าจะหมายถึงว่าไม่ต้องเอาเคสแบบเป็นเคสนึกออกว่าบางคนห้อยพระอันนู้นห้อยพระอันนี้สวดอันนู้นสวดอันนี้เป็นเคสอะนึกออกว่าเออแต่เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาไม่ห้อยพระกูห้อยแต่เพชร
อ่ะเหรอ แต่มึงไปคิดว่ากลัวคอเคล็ดเพราะว่าพระหนักห้อยพระคอเคล็ด
เออก็อาจใช่ได้นะ
ใจมีราคะถ้ากูเจอกูก็ x x x เออ
นี่ไงเห็นนะเขาไม่เอาพระใจกูก็มีแต่ราคาถ้าเจอกูก็เย็ด
เนี่ย <laughs> เธอแม่ง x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  เอออันนี้คือเนื้อร้องประมาณนี้นะคะ
เออ เพลงนี้ก็แบบว่าไม่ได้เป็นความหมายลึกอะไรมากนะก็เน้นแบบด่าคนที่มาว่าเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าว่ากูเป็นยังไงแล้วพวกมึงแบบไม่ต้องมายุ่งกับกูไม่ต้องมาด่ากูเพราะพวกมึงมัน
ใช่อืม อืม อืม
flow กำมารอนะครับ flow กูเนี่ยของจริง flow พวกมึงกำมารอแล้วเขาก็โชว์
อืม
flow จริงๆนะเพลงเนี้ย
อะไรที่แบบเป็นของตัวเองเป็น signature ของตัวเองอะทำออกมามันจะได้ดูไม่แบบไปก๊อปคนอื่นหรือ
แต่ถ้า flow กำมารอนะเราว่าน่าจะหมายถึงไม่มีความเป็นตัวเองอะไม่มีความเป็นตัวตนมากกว่าแบบก๊อปสไตล์เขาใช้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยจริงๆเรามีไอดอลก็ต้องเหมือนต้องมีกลิ่นอายคล้ายๆเขาอยู่แล้วแหละแต่ถ้าคุณยังทำเหมือนเขาเป๊ะๆไปเรื่อยๆเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรพัฒนาครับนั่นแหละ
อืม
flow กำมารอแต่ถ้าคุณแบบเริ่มต้นแบบนี้มากูค่อยๆปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้นู่นนี่นั่นเอาคนนู้นมารวมดิเอาอันนี้มารวมดิเอาความคิดตัวเองใส่ลงไปอย่างนี้ไม่มีทางกำมารอแน่นอนครับ
โอเคจบไปแล้วนะคะเพลงนี้ทุกคนไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะโอเคครับ
เจอกันคลิปหน้าบาย